กล้องอยู่นี่ เขามากินน้ำตรงนี้ เห็นที่เราด้วย บ่อน้ำเรา น่ารักอ่ะ
ทำไงจะได้ลงไปตรงนั้นนะ
ลงไปเลยเดี๋ยวถีบลงไป
เดินไปอ่ะ ฮะ
นี่อยู่ตรงข้างบน เดินมาใกล้เลย ไอตัวเล็กวิ่งน่ารักอ่ะ
วิ่งเลยอ่ะ วิ่งลงเขาเลย
ทางสไลด์เหรอ กระทิงกัน เป็นรถของกลุ่มรัฐวิสาหกิจค่ะ ชุมชน รอบละหกร้อย
ถ้าไม่ปิดใครๆก็เข้าไปได้เลย
ก็คือเรามากับ เอ่อรถของกลุ่มรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็เลยจะมีกุญแจเข้ามา ใครสนใจก็เหมานะคะ รอบละหกร้อย ก็สมาชิกกี่คนก็ได้นะ กี่คนก็ได้
พี่ไพบอกทำไมไม่โทรชวนด้วยไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ไม่รู้ตัวเหมือนกัน พอดีเจอเจ้าหน้าที่เขาแนะนำ
จะย้อนไปได้ไงย้อนไม่ได้นะ
เออย้อนไปก็ไม่ทันเดี๋ยวบอกปิ่นรออยู่เข้าใจไหม พี่ไพบอกไม่บอกเลยนะ บอกหาอะไรมาจู่โจม
บอก ฉันก็ยังไม่ทันเลย
อืมเคี่ยนมาฝุ่นตลบเลยไม่น่าล้างรถสามร้อยห้าสิบเลย
นักเดินป่า
นี่พี่เขาก็ขายกุญแจ ป่าเดี๋ยวเราจะดูเจอกระทิงกี่ตัว
หนูหนูเพิ่มเพื่อนพี่อิง P L E ลูก
นี่
ทั้งนั้นเลย
ต้องดูต้องดู แย่ใช่
เห็นแล้ว
P L
ใช่เขา แล้วมันไม่นี่ไฟอ่ะ นี่ไงตามันแดงเลยเห็นไหม
มันไม่มันไม่กลัวไฟอ่ะ
ไม่กลัวมั้ง
ได้ค่ะ
ตัวเบลเลอร์เลย
ใช่ค่ะ
อุ้ยเนี่ยดูตามันดิดูตามันเห็น
ใช่ค่ะลูก P ได้หมดค่ะลูก L E แล้วก็ P L E
อุ้ยข้างบนนั่นตั้งหลายตัวเดินมานั่นน่ะ
สองครั้งนะคะลูกแล้วก็ underscore
อ๋อลงมา ตรงนี้มันมีเขามาเขามาทานน้ำมันทานอะไรคะเขามา
สองศูนย์สาม พี่ไผ่น่าสงสารมากไม่บอกเลยนะ
พี่ไป
บอกได้ยังไงเราก็เครียดสี่คูณร้อย
นี่คนนี้ถูกใจบอกจะซื้อที่ให้กระทิงอยู่
เออใช่ พี่เนตก็อยากมีเพื่อนเป็นกระทิง
ตรงนี้เป็นแพเลยแหละ นี่ก็นอนอยู่แล้วเนี่ยเออยังนอนอยู่เลย นู่น นู่นข้างในตาแดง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 
โอเค จบจ็อบ เมื่อกี้ก็มีเห็นกระทิงข้ามถนนใกล้ๆเหมือนกันนะ แล้วก็เห็นกระทิงเดินเป็นทาง
มีชมเดือนหนึ่งชมเดือนสองชมเดือนสาม คืออาเห็น
นี่ไง กำลังจะข้าม
เอาแล้ว
เออยังมัน
เอาแล้วโบอุ้ย
สองตัวนี้ตัวเบลเลอร์เลยอุ้ย
โบไถโหเดือด
เฮ้ยเอา
เฮ้ยแล้วมันจะเดินไปไหนมันยืนอีกนานไหม
ขอ
ข้ามถนนพี่จีข้ามไปฝั่งนู้น
ขอส่องหน่อยนะ
นี่นี่ตอนนี้มันก็จะมาแล้วมันจะมามันเห็น
อย่า
ไม่รู้
ไฟเลย
โกรธ
จะมาหรือจะไปกันน่ะ
อย่าโกรธนะ
นี่มันจะข้ามฝั่งนี้
โอ้โหย
โอ้ยมันเต็มถนนเลยวะ เฮ้ยนั่นไม่เดินมาตัวนั้นก็นิ่งเลยไม่กล้าเดินมาเลยเฮ้ยแต่มันมันนิ่งแท้วะ
คน มันเดินมาเดินมา
ถ้าเดินไปดิมันฟิตเลยแหละ
โอ้ยบ้า
ใกล้มากอะ
ตรงไหน
มันต้องมีอีกไง
มองผ่านเห็นไหม
ตรงไหน
เอ๊ะอ๋อเขามาฟังพระสวด เขามาฟัง เขามาฟังพระสวดค่ะ
ออกเข้ามารับพร
ละครครับ
เออจริงๆเฮ้ยเขามาฟังพระสวดนั่นไง
นี่สำนักสงฆ์ชื่ออะไรนะชื่อชื่ออะไรวะอะไร
อันนี้วัดมากกว่าที่เจียนตรงนี้อยู่ใกล้วัด
เนี่ยได้ยินเสียงเลย
เพราะอะไร วัดคลองทรายไง
ใกล้ ใกล้พอไหม
ใครบอก สองตัว
วัดต้องมีงานเลยพี่
แล้วนี่เขาเฉยเลยอะ เออเออเออ
เราเห็นอย่างเงี้ยเรานึกว่าตัวเล็กเราเข้าไปดูใกล้ๆดิกล้ามเนื้อเป็นมัดเลยอ่ะ
เขานิ่งมากเลยนะ
ยายยาย
เออเดี๋ยวดูเห็นไหมกล้ามเนื้อขา
เฮ้ยโบด้วยโบมันเดินโบ
พี่เปิ้ลนะ จะเดินไปหาเขาไหม
โอ้
ไปหนูลงไปนะไม่
ย
นั่นนะบอกนะเห็นไหม
ต้องมานู่นนะ ลงไปนู่นเลย
ลงไปลูก ลงไปลงไป
นู่นลงไปนู่นลูก
หนูเปิดลิงก์ดูได้นะคะ
ไม่ต้องเดิน
ไม่ต้องมาไม่ต้องเข้ามาหาหรอก
มีชมเดือนหนึ่งมีเตียงหกฟุตสองเตียงพระวิถีท่าน
ขอส่องเฉย
ตอนนี้เฉย
ชมตะวันหนึ่งมีเตียง
ไม่ต้องเข้ามานะ
ขอดูเฉย
หกฟุตสองเตียงพระ
โอ้โห
เออ
ๆขอ
วิถีท่าน
ยืนยืนถ่าย
ส่อง
ชมตะวันสองมีเตียงหกฟุต
รูปนั่นแหละ
นี่
หนึ่งเตียงเตียงสามฟุตหนึ่งเตียงพระ
เดินเข้าตัวนู้นเข้าไปแล้วเข้าไปก่อนเดี๋ยวลูกไป
เข้ามา
วิหารท่าน
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ชมนภาหนึ่งชมนภาสองมี
เข้าไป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 
ๆยืนโชว์หุ่น
เตียงหกฟุตหนึ่งเตียง
โอ้โห
โชว์เขาให้ดูในแหมอุตส่าห์อยากเห็นกัน
พระแม่ห้องสองท่านชมนภาสามมีเตียงห้าฟุตหนึ่งเตียงพระ
อืม
เขามาให้ดู
เดี๋ยวเห็นจะจ่า
ชมเดือนสอง
เมื่อกี้ถ้าถ้า
จะจะ
มีเตียง
ถ้าเราถ้าเรากลับมาเองเราก็ต้องเจอนะถ้าพี่เขาไม่มานะ
อ่ะปิดแล้วพี่ถ่ายรูปไว้ดิ
ชมเดือน
เราก็เจอพอดีนะ
ถ่ายไว้แล้ว
ถ้า
พุทธคู่สองเตียงพระวิสาท่าน
ถ้ากลับก็ต้องเจอเขาอยู่แล้ว
อืม
ผมถึงนำดูมันดูก่อน
เออ
เขาจะเราจะได้เอาไปเล่าว่าเนี่ยมาเจอใกล้ๆเลย
เมื่อบางทีเรามาแบบ
ครับ
โดยไม่ตั้งตัวเงี้ยมันก็
ขอบคุณนะ
ใช่เราตกใจ
เนี่ยพี่ถ่ายคลิปไว้โชว์ลูกค้าได้เลยนะ
ได้
บอก
อืม
พามา
ครับ
มาเจอกัน
ถ่ายไปถ่ายไปกับโปรโมทผมด้วย
ได้
โปรโมท
<laughs> เจอกันจ้าจ้าเลย
ครับ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเข้าเข้า
อุ้ย
อ่าขอโทษขอโทษขอโทษ
อุ้ยส่งเสียงแล้วพี่จิม
อ่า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 ยกไฟขึ้นยกไฟขึ้นเขาส่งสัญญาณ
นี่มันร้อง ร้องดังนะวะ
จะวิ่งแล้วนะเขาบอก
ส่งสัญญาณให้ตัวอื่น
อุ้ยยืนคู่กันอย่างนี้สง่านะ
อืม
อีกตัวนึงหันตูดอีกตัวนึงหันหน้า
อืม
บ้าเมื่อกี้มีสามตัวนะไปไหนตัววะโบ
งั้น
อยู่
อ่าเดี๋ยว
มัน
ว่า
โปรโมทให้เดี๋ยวจะลง
แก่ด้วย
YouTube
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่เนยครับผม
พี่ส่งส่งพี่เนยหน่อยมองไม่เห็น
เอ
พี่เนยเนาะพี่เนย
ใช่ใช่
อ
พี่เนยบอกเบอร์โทรหน่อยค่ะ
เบอร์โทร ถ้าท่านใดอาจจะจะอยากจะมาดูกระทิงที่จุดสกัดเขาสูงหรือวังน้ำเขียวของเรานะครับ
อืม
ก็จะมีรถนำนำมาส่องสัตว์กลางคืน
อ่า
ใช่ครับ
เข้าแล้วโบเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ก็ประมาณสัก หกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
โบเข้าแล้วเข้าแล้ว
นำนำมาส่องแบบบางทีก็เห็นอยู่ใกล้ๆแบบประมาณนี้นะครับ
ใช่นี่ใกล้มากเลยค่ะ
ใกล้มากครับ เบอร์โทรครับผม
อ่า
อ่า
เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งสามสามสามครับ ชื่อ
โอเค
ครับ
พี่เนยนะครับผม
พี่เนย
ครับพี่เนย
ศูนย์
พี่เนย
ครับพี่เนย
อะไรนะคะพี่เนยศูนย์ศูนย์
ใจดีมากเพราะ
พี่เนยดูแลอย่าง
อะไรนะคะ
ว่าพี่เนยพา
ดี
ศูนย์แปดเจ็ด
พาเข้าไปใกล้มาก
ศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์
อืม
หนึ่งสามสามสามครับ
หนึ่งสามสามสาม
โอ้ยเลขสวยด้วย
ไปแล้วเขาเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
สิบสองปีกว่าครับเบอร์เนี่ย
โอ้โหอย่างพี่เนยใช้สิบกว่าปีอะ
สิบสองปีกว่า
ต้องไปรับที่รีสอร์ทไหมคะ
ได้ครับถ้าไม่สะดวกจะมาก็รับที่รีสอร์ทก็ได้ครับ
ได้ได้ อืม
ผมก็ไปบ่อยครับ
บริการรับที่รีสอร์ทด้วย
อืม
ใช่ครับถ้าไม่สะดวกมา
อืม
บางทีมากลางกลางตอนเย็นๆเนี่ยหาที่จอดรถไปไม่ได้หรอก
ครับ
หาที่
อ่าเดี๋ยวพี่ก็จะขับเข้าไป
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนู้นนะเนี่ยตัวนี้ใหญ่กว่า
นั่งนิ่งๆนะ
โอ้ยกลัวเลยเห็นประจำ
ต้อง สายไฟได้ปะเนี่ย
เอาเอาเอาไฟก่อน
ไม่ได้
เนี่ยดูกล้ามเนื้อเขาดิเริ่มเห็นกล้ามเนื้อแล้วเห็นไหม
อ่า
ส่องได้ส่องได้เนี่ยพี่จิมเห็นกล้ามเนื้อไหมเนี่ย
เออเออ
เป็นมัดเลยอะกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่
เฮ้ยตัวตัวนู้นตัวนู้นใหญ่กว่าเว้ยเฮ้ยตัวเท่ากัน หนูเข้าไปเข้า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 โอ้ยดูตามันอย่างกับเพชรเลยนะ
จริงป่ะประกาย
เนี่ยดูตาเห็นไหมเนี่ยนะดูดิดูดวงมองเห็นไหม
ไปหลีกทางพ่อก่อนลูกหลีกทางพ่อก่อน
แล้วบอกให้หนีพ่อก่อนโถ พ่อหนูจะทงลงทีวีออกกล้อง YouTube
นี่เอง
โบไปฉาย
มีชื่อไหมเนี่ยฮะ
ฉายสู้กับมันนะ
อยู่นี่
ไหนอ๋อนี่ไงตรงนี้ก็มี
อยู่ไหน นี่ไงโบโบนี่
นี่ก็เยอะนะ
เต็มเลยนี่
โบ โบตั้งท้ายถ่ายรูปแล้วเร็ว
นี่เขาอยู่รอบเราเห็นเนี่ย
เออนี่เขาอยู่รอบเราเลยเนี่ยโบ
เขาล้อมเราไว้แล้ว
พี่ส่องติอยู่เฉยๆเออ
นี่เขาจะข้ามไปเนี่ยเมื่อกี้เขาข้ามไปจากตรงเนี้ยมั้งเมื่อกี้เขาอยู่ตรงเนี้ยตัวนึง
แบตมันจะหมด
ข้ามแล้ว
อ่าเขาจะ
ไปไปลงไปก่อนหนู
ถ่ายแล้วพูดกันดีๆด้วยเห็นไหม
ไปลงไปลูก
ลงไปเลย
เห็นไหม
ไปเดี๋ยวพ่อขอผ่านก่อน
นั่นยังไง
ก็ ค่อยๆไป
ลงไปลูก
ไปเร็วไปเร็วเดินไป
นั่นบอกกันดีๆด้วย
นี่นี่ก็มีตัวนี้นี่นี่
ไหน
นี่
นี่นี่
นี่ไงนี่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเห็นตามันไหมน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นตานี่
ตรงไหนวะ นี่ไงจ๊ะเอ๋
เนี่ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเลยตาเนี่ยนั่นนั่นมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถ่ายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยากให้ถ่าย
เสียงมันดังเลยเราเสียงดังนะวะ
ฝูงนี้น่าจะเยอะ
ใช่ที่เราผ่านมาเราเจอนี่นี่นี่
เขาบอกห้าสิบตัวลูก
ฮะ
นี่ไง
อุ้ยนอนอยู่นี่
ไหน
ขึ้นไปแล้ว
หนีหนีหนี
ก็เมื่อกี้เราเห็นตรงนี้มีสาม
เสียงได้ยินเสียง
ใช่มีหลายตัวตรงนี้ที่เราเห็นแต่ตรง
โอ้ออกไปก่อนลูก
นี่นี่อันนี้ถ่ายรอพี่เดชปีนปีนปีนอันนี้รออยู่เลย
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ พี่ส่องตัวนี้หน่อยตัวนี้น่ารักอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยน่ารัก
ตัวไหนลูกนี่ไงนี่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 เออ
เขาเขาสวยมากเลยอ่ะ
เออสวยสวย
ไปเดินลงไปก่อน
สวยเลยเนี่ย
ไม่เชื่อพ่อด้วย
เร็ว
พ่อก็บอกให้หลบลูกก็ไม่เชื่อ
ไปลงไปก่อน
หนูยืนนิ่งเลยอ่ะ
ไม่ยอมออก ไปอย่าบอกยายสิ เร็วเดินลงไปก่อน
แล้วน้าจังงังเลยอ่ะ
ไม่หลบเหรอเฮ้ย
กลัวเขาจะชนรถเหรอ
เอาเด็ก
เฮ้ย
หนูลูกหลบก่อนค่ะ
มันดูตัวผู้ตัวเมียไงเนาะเฮ้ยแต่ตัวนี้สวยอ่ะตัวนี้สวยเนี่ยโอ
เนี่ยตัวนี้สวยนะเนี่ย้นะดำสนิทเลยอะ
เขาใช่เขาก็สวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยเขาดำสนิทเลย
ตัวเองไม่ไปเขาไปนะ
ไปหนูเร็ว
หนูไปลูก
ไปออกไปก่อน
แล้วปล่อยรถกลับเลย
ไปลูกไปพ่อพ่อไม่ทำอะไรหรอก
พี่ส่องทางนี้ดิ
ฮะ
ส่องทางซ้าย
พ่อไม่ทำอะไรแต่อย่าทำอะไรพ่อ
ทำอะไรพ่อเนี่ย
พ่อหนูไม่ทำอะไรหรอก
ขับไปเลยพี่
แต่อย่าทำอะไรพ่อ
ขับไปเลยขับไปเลย
ไปลูกไป
โอ้ดูขาดิแม่โบดูกล้ามเนื้อดิ
ไปเร็วลูกไป
นั่น
หลบไปก่อน
ตั้งท่าแล้วพี่
เร็วออกยากแรงหนาหรอ ไปหลบไปก่อนลูก โอ้โหสวยจังเลย
เออดูดิ
สวย
ไปหนูไป
สวยแล้วลูกโชว์พอแล้วลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อ้าว
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ชนอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ข้ามลวดหนามพ่อถอยแล้ว
อุ้ย
พ่อถอยแล้ว
เฮ้ยเขาโกรธ
จะโกรธกันแล้วเขาโกรธกันแล้ว
อ่าดับไฟดับไฟดับไฟ
อุ้ย
ดับไฟก่อนดับไฟ
ดับไฟก่อนลูกดับไฟก่อน
แม่ดับไฟดิ
พี่จิ๋มดับไฟ
เขาโกรธเขาโกรธ
โมโหแล้วพี่จิ๋ม
โอ้โห
พ่อถอยกูเลย เขาโกรธใช่ไหมคะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับพี่เขาอาการเขา
คือ ก็ก็เขาคงไม่โกรธหรอกแต่ก่อนผมก็ขับผ่านไปนะแต่อันนี้มันผมก็เสียวๆเพราะว่า สถานการณ์เมื่อคืนเนี่ย
ใช่ที่ช้างไอ้นั่นนะ
ใช่ใช่
อ๋อเมื่อคืนก็เพิ่งมีช้าง
และและแล้วคุณน้าลงคันไหนฮะ
ทำร้ายคนเขาก็เลยไม่กล้าขับผ่าน
เดี๋ยวผมนำลงนี่ดีกว่า
นี่ ลงคนละโอเคโอเคมันไม่มันยังไม่เข้าไป